หลายเดือนก่อน เกิดข่าวลืออันน่าตระหนกแพร่กระจายไปทั่วทั้งยุทธภพกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของเทพกระบี่อันดับหนึ่งอีน้ำเทียน แต่แล้วครั้งนี้ยุทธภพกลับต้องสั่นสะท้านขึ้นอีกครั้ง เมื่อยุทธภพได้ปรากฏลายแทงขุมทรัพย์อันล้ำค่าจนเป็นที่หมายตาของเหล่ายอดฝีมือทั่วทุกสารทิศ เพราะนั่นมิใช่เพียงลายแทงขุมทรัพย์ธรรมดาทั่วไป ยุทธภพที่สงบดังผืนน้ำกำลังจะก่อเกิดการแย่งชิงขึ้นอีกครั้ง โกเล้งเทพยุทธเหนือฟ้าศึกกลลวงขุมทรัพย์อีน้ำเทียน
<laughs> นี่เนี่ยเหรอขุมทรัพย์อีน้ำเทียน
เฮ้ย ถ้าใช่งั้นข้าขอยืมก่อนละ
บังอาจนัก
เฮ้ย ส่งมาให้ข้า เยี่ย มีดบินลีน้อย
ไม่จริง แม้แต่ลีคิมพวงยังคิดช่วงชิงกับข้าเหรอ
ย่า เฮ้ยอ่ะ
พลังหยกอัมภัย
ช้าก่อนลายแทงต้องเป็นของข้าดัชนีสัมพันธ์จิตใจ
พวกอ่อนหัด
อย่าคิดว่าเจ้าจะสมหวัง โกเล้งเทพยุทธเหนือฟ้าให้เสียงภาษาไทยโดยณติ่ง